สวัสดีสวีดัส สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ แม่นผู้ใดละมาง่วงๆ งางๆ อยู่แต่เช้าแท้ <laughs> โอ้ มาตามนัดอีหลี นัด 10 โมงมา 8 โมง จังได๋ของเจ้าคือตามนัดแท้เนี่ยลูกพี่ ว่าเสี่ยอ๊อก
เนี่ยครับ
นัด 10 โมงคือมา 8 โมง
เอ้า
มันจังบ่ฮ้อนแดดบ่
จังบ่ฮ้อนแดดแล้ว
โอเค เอา แล้วแต่เจ้าซั่น
ครับ
พอดีเราก็สิไปซื้อซี้นงัวมาจุซะเนาะ
ครับผม
เอา อ่ะ ตัดหญ้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้
ครับ
สิเอาเต็นท์มากางซะเด้ โอ้ย เต็นท์ข่อยแหม 2 คูณ 2 ปลาแดกก็เหลืออยู่สองลัง ประมาณ 20 10 ปุกเนี่ยครับ อันนี้ 25 ปุกนะครับ ให้เงินเพิ่นไปซื้อน้ำมัน ว่างั้นเพิ่นสิมาติดเครื่องตัดหญ้าเพิ่นตั๊ว พระเอกนั่นไปตัดผมว่าซั่น ว่างั้น พระเอกเบลบ่ทันลุกอยู่ มา ตัดหญ้าพี่น้องครับ บัดนี้ โอ้ ตาย ตาย ลุก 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 เจ้าเคยใช้บ่นี่เครื่องนี่
ฮะ
เจ้าเคยใช้บ่นี่
จะใช้ตัดอยู่สำนักงานครับ
โอ้ มันคือบ่ติดซั่น
แล้วมันเย็นครับ
โอ้ มันเย็น
ครับ
เอาไฟจูดมันวะ
<laughs>
เอาให้มันติดเด้อ
ครับ
แสดงว่าเพิ่นใช้ประจำ เพิ่นฮู้จักใจมันอยู่ซั่น เอา
มันต้องเครื่องฮ้อนอีก
ว่า ข้อยก็ได้มีดปะโต้นี่ล่ะ มีดปะโต้สนิมนี่ล่ะ ไปฟันต้นไม้ โอ้ แดดได้บ่นี่ ปกติบ่แดด มื้อนี้คือแดดเนาะ
เบิดฝนเลยครับ
เบิดฝนแล้วติ พายุออกแล้วบ่ ทำความสะอาดหน้าบ้านก่อนพี่น้องนะครับ บ่หลายดอก หญ้าก็ดีหน่อยๆ นึงดอก ย่อมเดียวนึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้สิไปตัดพู้นครับ พู้น พุ่มหนามพู้นนะครับ เออ ยกบ่ห่มพี่ลูกพี่ ยกบ่ห่มพี่ มันแดดอยู่หั่น
ปกติมัน
มันต้อง
ไงนะ
มันต้องแยกซะก่อนบ่
ว่าน้ำมันเบิดคักบ่
บ่
ครับ
โอ้ ผู้ใดไปตัดจนเบิดคัก
พ่อใหญ่ไส้เอาไปตัด
บ่
ตัดอยู่หน้าสำนักงาน
เอาไหม
ต้องเปิดวาล์ววะ
น้ำมันเบิดคัก บ่ได้เติมแม่นบ่ จะซื้อมายังบ่ อยู่ในแกลลอนว่าหั่น
บ่
เบิดเลยติ จะเติมเบิดเลยติ
อ้วน
น้ำมัน
ยังอยู่ครับ
โอ้ นั่นเด้ คือแล้ว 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 เอา เออ ติดแล้วบาดนี้ <laughs> เฮ้ยเนาะ ไปผู้ใดเฮ็ดให้ว่าหั่น
เปิดโซก เปิดโซก
ฮะ
เปิดโซก
เปิด โอ้ บ่อ้วนเฮ็ดให้
เอา เพิ่นรู้จักใจมัน
โอ้ เอาอันขี่รถไปหามันอยู่อ้วนที่ตัดว่าหั่น
ครับ
ไปลุยซั่นเฮา เออ ผู้ใดลัดมาแต่ไสเนาะบาดนี้เนาะ ปวดหัวแดงๆ ผู้ใดมาแต่ไสพุ่น โอ้ พากันตื่นแล้วทางนั้นก็ดี เสี่ยอ๊อกมาตัดหญ้าให้ครับพี่น้องครับ เพิ่นอยากกินลาบงัวว่าซั่น เพิ่นเลยมาตัดหญ้าให้แต่เช้าเลยมื้อนี้ พู้น ข่อยเอาถังขยะออกไว้ให้แล้วเด้อ พู้นเด้อ เอา ตัดหญ้ายามเช้าพี่น้อง บ่หลายดอก หน่อยๆ นึง ตัดหญ้าแล้วก็จั่งสิเอาเต็นท์มากางครับพี่น้อง เอ้ย ขาถังขยะ โอ้ย มาฮกแท้ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่หลายดอก ตัดออกส่ำนี่ ตัวนี้ก็สิได้ตัดนำอยู่ครับนี่ ตัวนี้ก็หน่อยนึงนะครับ ก่อนบ่ฮกแฮง อ้าว มา มา มันไปไสมา พระเอกนั่นแหม โอ้ มา พลทหารมา ไปไหนมา พลทหารตัดผมใหม่เหรอ
มาสมัครครับผม
ว่า ไปตัดผมร้านบ่เปิด มื้อนี้วันหยัง วันอังคาร วันพุธ
วันพฤหัส
วันพฤหัส โอ้ย มันก็มีร้าน
ช่างบ่ทันเปิด
โอ้ ช่างบ่ทันเปิด บ่ได้ลักษณะ กินลาบงัวก่อนจั่งไป เดี๋ยวสิไปซื้อซี้นอยู่นี่ เสี่ยอ๊อกเพิ่นมาตัดหญ้าให้ ไป พลทหาร
ซื้อเกิบให้พระเอกเบลพร้อม
ว่า เดี๋ยวไปลองไปเบิ่งอันสิไปถางตอนนั้นลงก่อนพี่น้องนะครับ ให้เสี่ยอ๊อกเพิ่นย่อนๆ อยู่นี่ก่อน ก็สิมาลองเบิ่งต้นนี่ก่อน มันเป็นพุ่มนะพี่น้องนะครับ คันเฮาตัดออกได้ก็สิตัดเบิ่งนะครับ อุ้มหนามใหญ่นี่ โอ้ มีฮอยเพิ่นตัดแล้วตัวนี้ นี่ครับโอ้ยอุ้มหนามพี่น้องเอ้ย เย้ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล้องก่อนโอเค เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถางปลาลงเรียบร้อยแล้วครับ ปลาได้แน่มากกับสิโล่งเลยครับบัดนี้ มีภูมิหนามภูมิเดียวนี่แหละอยู่นี่ นะครับพอดีเราทำความสะอาดให้เพิ่นนำ เรียบร้อยบัด โอ้ย หิวข้าวแล้วลูกพี่ สิแล้วแล้วครับทั้งนี้ก็ดี ตัดพุ่มนี่ออกโล่งเลยครับบัดนี้แน่มาเห็นชัดเจนเลยบัดนี้ ได้การเลย หิวข้าวไปหิวข้าวไป หิวข้าวไป หิวข้าวไป
ยังครับ
ว่าเอาไปแล้วนะก็เนาะ โอเคโอเค ยังดอนนี่หน่อยนึง อ่ะ เอาแล้วมาเนี่ยก็จังสิกลางเต้นนะครับหาเหล็กมาตอกมัดขากันล่มพัดปิว นะครับพี่น้องเปิดแล้วร้าน ปลาแดกร้าน ยังกันล่ะ ปลาแห้งนะครับใกล้เปิดแล้วใกล้เปิดแล้วบ่แม่นเปิดแล้วพี่น้องใกล้สิได้เปิดแล้ว นะครับนี่ แล้วสิเอาโต๊ะนี่ออกไป ใกล้จะได้เปิดแล้วนะครับเนาะ ฝากพี่น้องป้องปายเฮาเด้อนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ นะครับเส้นทาง โกสุมท่าพระหรือว่าท่าพระโกสุมนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นนี้แวะอุดหนุนได้พี่น้องนะครับ ติดกับสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เลยสำนักงานมาหน่อยนึง นะครับเนี่ยครับแนมไปได้เห็นทางเข้าสำนักงานมาในก็สิมีบ้านสามหลังเรียงกันอยู่นี่นะครับสังเกตง่ายพี่น้องมีบ้านสามหลังเรียงกันอยู่นี่เลย นะครับ ส่วนเต็นท์เฮาก็สิกลางไว้นี่ล่ะพี่น้องเสียนเด่นชัดดอกเต็นท์สีแดง นะครับถ้าไปโน้นก็จะเข้าบ้านแพงนะครับ เข้าบ้านแพงแล้วก็ไป ท่าพระ นะครับนี่ใกล้ๆกับร้านโจลาบเป็ด นะครับติดกันเลยกับร้านโจลาบเป็ดนะครับพี่น้องผู้ใดเคยมาอาจจะรู้นะครับ ร้าน ของฝาก จานหลอยพร้อมทีมงานตลกหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับ ปลาแดกตอนปลาแห้งปลาส้ม นะครับแล้วก็ผลหมากรากไม้อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับเนาะ ถ้าฝากพี่น้องอุดหนุนกันเด้อครับเด้อ ทักทายมา เล่นนำกันได้ครับพี่น้องนะครับเนาะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวไปซื้อซีนให้เสี่ยอ๊อกก่อนพี่น้องเอ๋ย